แน่นอนนะการมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยจะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายและรวดเร็วมากขึ้นนะงานที่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีเครื่องจักรที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานแบบนี้นะถ้าหมอนหนุนหรือหมอนข้างนะก็พอยกคนเดียวไหวอยู่นะฮะแต่หมอนรางรถไฟนี่โอ้โหต้องมีเครื่องจักรช่วยอำนวยความสะดวกนะไม่งั้นไม่ไหวนะการมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยทำให้เราทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะไม่ต้องกลัวตกงานนะบางคนบอกว่ามีเครื่องจักรมาทำงานแทนคนกลัวคนจะตกงานนะไม่ต้องกลัวขอแค่เราตามทันเทคโนโลยีศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีทั้งหมดก็ต้องใช้คนควบคุมนะเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีไม่สามารถขยับเองหรือทำงานเองได้ฮะถ้าไม่มีคนหรือมนุษย์ควบคุมเครื่องจักรก็ไม่สามารถทำเองได้ฮะทุกอย่างต้องใช้คนแน่นอนนะแน่นอนนะการมีเครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยทำให้คนสะดวกสบายมากขึ้นนะไม่เชื่อลองนับดูว่าคนยืนดูกี่คนแล้วคนทำงานกี่คนนะมีแต่เครื่องจักรทำทั้งนั้นเลยนะคนทำไม่กี่คนที่เหลือยืนดูนะไม่ได้มีดีแค่รถเปลี่ยนหมอนรางรถไฟรถเกลี่ยหินเข้ารางรถไฟก็มีนะที่ล้ำไปกว่านั้นคือ robot maintenance หรือ robot ซ่อมบำรุงรางรถไฟนะฮะนี่ robot มีหน้าที่ตรวจเช็คซ่อมขันสกรูรางรถไฟนะฮะ